ค่อยๆดิโอ้โหทีเดียวอย่างนี้เลยเหรอครึ่งนึงเลยเหรออันสุดท้ายแล้วนะได้ยินไหมบอกป้าดิอันสุดท้ายแล้วนะ ซื้อแตงโมมาให้ใหม่นะ เอาแขวข้างหน้าเอาแขวข้างหน้าแทะ เอาแขวแทะ เอาแขวหน้า เก่ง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  นั่นละนั่นละอ๋อเดี๋ยว อ้าว หล่นข้างล่างแล้ว เอาแถวแทะเก่งเก่งเก่ง อ่ะเกลี้ยงแล้วไปหมดภายในไม่ถึง1 นาทีนะคะ ไหนมานี่มานี่มานี่ไหนแม่ขอดูดิ อะไรอ้าวเดี๋ยวอ้าวพาเพลิน แม่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย มาของแม่ไม่ใช่เหรอ ของแม่ไม่ใช่เหรอเอ้า
รู้ของมันของน้ำตาล
กล่องน้ำตาลคืออะไรอะคะแกะอะป้าแกะก่อน ใช่เหรอคะวิตามินพี่หมอส่งมาให้เหรอ ของมันจริงๆด้วยทุกคนนี่ พี่หมอเขาส่งวิตามินมาให้ค่ะนี่เดี๋ยว แม่แกะดูเดี๋ยวแตกไม่ได้นี่ค่ะนี่เห็นไหม เราจะได้กินกันทุกเดือนนะคะ ถ้าเพลินจะกินวันละ2 เม็ดก็เดือนหนึ่งก็2 ขวดพอดีอะค่ะ นี่เห็นไหม มาแล้วนี่นะคะคือเพชรซีเล็กออโตเฟกนะคะที่พาเพลินกินอยู่เนาะ สำรวจโอ้ยเห่าจะเป็นจะตายอยากจะสำรวจกล่องน้ำตาลมาส่ง
ของแกเปล่า
โอ้โหมันใช่ของตัวไหม ป้าจันเขาซื้อมาให้ใส่แช่อาหารฟรีซแข็งให้ปู่ไงคะก็เลยซื้อตู้เย็นใหม่ไปเลยมันจะได้แบบแยกออกมาไว้ในห้อง
งงอ๋อ
แยกมาไว้ในห้องปู่
ดูได้เย็นเปล่าดูได้เย็นไหม ดูได้เย็นไหม
ไม่รู้จักหรอก
ใหญ่
ซื้อมาแช่อาหารปู่แล้วก็แยกเลยไงคะจะได้ไม่ต้องไปปะปนกับข้างนอกเนาะแช่ไว้ในห้องนอนปู่เลย เป็นไงหายากยังเห่าจะเป็นจะตายเมื่อกี้นี้เห่าอยากจะออกไปเล่นกับพี่ที่เขาเจ้าหน้าที่ที่เขามาส่งไงคะ โอ้โห อ่ะ ครอบมันเลย เฮ้ยเฮ้ย ไปเดี๋ยวไปเตรียมไปว่ายน้ำกัน ไง เอ้า เป็นอะไร โอ๊ยโอ๊ยทำไงอะ
ยังไงอ่ะเอาออกไงอ่ะ
เอาไงไปหาป้าไปหาป้าลุกไปหาป้าก่อน
อาเฟิร์น
ไปลุกไปหาป้าป้าออกให้เทปกาวติดหน้าอกแล้วทีนี้ทำยังไงขนจะแควออกมาไหม โอ้โห
ขังเลย
โอ้ย